การมาของพ่อเฮงเนาะกับเขา เข้าตัวกลับนะคะ ของพ่อเฮงนะคะ นะคะงวดวันศุกร์นะคะที่ผ่านมานะคะของพ่อเฮงนะคะเข้าตัวกลับสองเจ็ดนะคะออกเจ็ดสองเนาะนะคะ เด่นสองนะคะเด่นหกเด่นสี่นะคะงวดนี้นะคะเด่นสามเด่นสี่เด่นห้า หลักสิบนะคะห้าสี่นะคะห้าเก้าห้าห้าห้าศูนย์สี่สี่สี่เก้าสี่ห้าสี่ศูนย์ สามสี่สามเก้าสามห้าสามศูนย์นะคะตัวที่ชนกันนะคะของเซนเซียนนะคะก็จะเป็นที่ห้าห้านะคะเด่นห้า วิ่งห้านะคะรูดห้า นะคะ คัดมานะคะของเซียนเปนะคะของเซียนเปกับเขาได้หัวที่ผ่านมาเพิ่นให้ติดสอง ติดสองติดสามเพิ่นบ่ได้ให้สามเจ็ดกับสองเจ็ดเนาะนะคะ ลักหน่วยเก่านี่นะคะห้าเก้าเก้าห้านี่ก็ชนเลยค่ะผู้ชมของของเซียนเซียนเนาะนะคะ เด่นสุดๆหัวนี้เด่นเด่นห้านะคะเด่นห้า เด่นห้า ห้าห้าห้าสี่ห้าเก้าห้าห้าห้าศูนย์นะคะ ติดห้านะคะของเซียน เซียนเปนะคะสุดๆชนกันนะคะ ติดเก้ากับติดสี่นะคะมีสองสี่สี่แปดสามสี่สี่เจ็ดนะคะ แล้วก็สี่แปดเจ็ดเก้าชุดสามสี่ตัวห้าเก้าสามสี่ นะคะเบิ้ลสี่สี่เก้าเก้าและแปด และแปดแปดนะคะตัวเบิ้ลนะคะเบิ้ล เบิ้ลสี่สี่เก้าเก้าแปดแปดนะคะแนวทางเบิ้ล งวดนี้นะคะเซียนเซียนเซียนไม้ เซียนใบนะคะให้ระวังเบิ้ลนะคะมาเข้าสูตรของพ่อเฮงนะคะก็เบิ้ลห้าห้าและสี่สี่ นะคะจันจันก่อนที่ผ่านมานะคะเบิ้ลเก้าเก้าเนาะนะคะ รวมเซียนนะคะเด่นนะคะเด่นห้าเด่นสี่เด่นสองเด่นเก้านะคะ เด่นสุดๆนะคะเบิ้ลห้าห้าและสองสอง ห้าห้าสี่ห้าแปดห้าเก้านะคะสี่สองสี่สาม สี่แปดสองเก้าสองห้าสองแปดนะคะ ที่มาชนกันทีเอส ขีดมีห้าสี่สี่สามนะคะห้าเก้าสี่แปด เก้าแปดห้าห้าและสองสอง นะคะแนวทางเบิ้ลเนาะนะคะเด่นห้าวิ่งห้ารูดห้านะคะเลขหาชนกัน นะคะ นะคะสูตรหวยนะคะของเซียนใหม่นะคะห้า ห้านะคะล้านเปอร์เซ็นต์นะคะสูตรล้านเปอร์เซ็นต์เพิ่นเนาะนะคะ ห้าห้าเก้าแปดนะคะชุดสี่ตัว ชุดสี่ตัวห้าห้าเก้าแปดนะคะเอาวันที่ลงวันที่เนาะนะคะ แล้วก็นะคะ ให้เฮงๆปังๆนะคะการต่องวดนะคะแนวทาง หวยลาวรวมเซียนนะคะรวมเซียนเด่น เด่นห้าเด่นสี่เด่นสองนะคะเด่นเก้า นะคะเด่นวิ่งตัวเดียวนะคะวิ่งห้ารูดห้า นะคะห้าห้าสองสอง เด่นสุดๆนะคะห้าห้า ไม่ต้องกลับนะคะห้าห้า